วิดีโอสอนภาษาอังกฤษฟรีสำหรับเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง โดยครูสาวอังกฤษพร้อมแล้วเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ นี้คือคำศัพท์ตัวอย่างของบทเรียนนี้ อักษรเขียนติดกันสองตัวที่ขีดเส้นใต้นั้น ออกเสียงเหมือนสระเออในภาษาไทย ฟังเสียงสระจากเจ้าของภาษา
Er.
ในการฝึกอ่านคำศัพท์ เราจะเอาเสียงของสระมาผสมกับตัวอักษร อ่านออกมาเป็นคำ เหมือนหลักการเช่นเดียวกับการสะกดอ่านคำในภาษาไทย ตามตัวอย่างที่ให้ มีแบบฝึกหัดคำศัพท์ ให้ลองสะกดคำ แล้วอ่านออกมาดังๆ หรือเขียนคำอ่านลงในสมุด ครูสาวมีเฉลยคำอ่านตอนท้าย ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ฟังเฉลยคำอ่านจากเสียงเจ้าของภาษา
One. Tear. Two. Surf. Three. Curve. Four. Purse. Five. Curb. Six. Church. Seven. Disturb. Eight. Thursday. Nine. Hurry. Ten. Curfew.
ขอขอบคุณสำหรับทุกการรับชม ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูสาวอังกฤษในการนำเสนอวิดีโอเรียนภาษาอังกฤษแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริง ให้แก่น้องๆทุกคน เจอกันบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ